ก็กลับสวัสดีสวีดัตทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่องท็อปท็อปโอ๊กทีวีนะครับ เออ นั่นแหละ เออ ก็ ก็คือวันนี้ก็ผมก็จะมาพูด เออ เกี่ยวกับการลงคลิป ทำไมลงคลิปช้าจัง ทำไมไม่ลงเลย หรือว่าเลิกทำแล้ว เอาจริงๆก็ไม่ได้เลิกทำไม่ได้อะไรหรอกครับผม ก็คือนั่นแหละ อืม ผม ไม่ว่างนะครับ ไม่ว่างเลย แล้วก็ จะโอ้ผมจะรีวิว skin ลิงอีโวตัวนั้นใหม่นะครับผม เพราะว่าผมเข้าใจไหมก็คือโทรศัพท์ผมมันฮ้างอ่ะ มันมันมัน กระหลงโป้งอ่ะ อืม มัน ก็คือแบบยังไงอ่ะ ก็คือมันอัดคลิปไม่ได้ เวลาอัดแล้วมันจะหลุดอ่ะ เวลาอัดปุ๊บแล้วมันก็จะหลุดแล้วพอทีนี้ผมก็ ไม่ทำเลย แล้วพอทีนี้ผมมาได้โทรศัพท์ใหม่ ผมก็จะ จะพยายามลงคลิปให้เยอะกว่าเดิมนะครับ ก็ นั่นแหละครับ แล้ว แล้วผมก็จะเอ่อจะรีวิวฮีโร่ตัวใหม่ ก็ชื่อหยานเลยนะครับผม ก็รอดูคลิปหน้ากันเลยนะครับ ว่าผมจะลง รีวิว skin ลิงก่อนหรือว่าหยานก่อนก็คือว่าผมจะ ลง skin ลิงก่อน หรือเปล่าไม่รู้นะ รอดูกันเลย แล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู skin ลิงผมอะที่ผม เติมเอา skin ลิงอะ ขายคุมบ้องอยู่ ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย